ต้องลืมขนาดไหนถึงน่าสงสัยว่าเป็นอัลไซเมอร์
แปดสัญญาณเตือนสำหรับโรคอัลไซเมอร์รู้ไว้ก่อนลืม
Doctalks ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Doctalks ช่วงเวลาดีๆที่พวกเราจะได้มาพูดคุยแบ่งปันความรู้สุขภาพกับพวกเราสองคนหมอแม็กครับ
หมอมินครับ
มีเรื่องกลุ้มใจจะมาเล่าให้ฟัง
กุ้มอะไรอีกอะกุ้มทั้งอาทิตย์เลย
รู้สึก สองสาม สัปดาห์เนี้ยลืมบ่อยลืมหลายอย่างอยู่แต่ที่บ่อยสุดเนี่ยคือหาแว่นไม่เจอซักผ้าไว้ก็ลืมตากที่จอดรถที่ทำงานก็หาไม่เจอจริงๆตอนนี้ก็เลยสงสัยว่าจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า
ประจำ แกคิดว่าอัลไซเมอร์เนี่ยเจอบ่อยไหม ได้ยินใช่ไหมติดหูใช่ไหม
ก็ได้ยินอยู่แต่ก็คิดว่าส่วนใหญ่ก็เป็นคนแก่แหละ
คืออัลไซเมอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะวินิจฉัยยากอะใช่ไหมอันที่แกพูดมาทั้งหมดอะนะจริงๆแล้วไม่ถือว่าผิดปกติ
อืม
ลืมได้เพราะว่าคนเราเนี่ยจะจำอะไรได้เนี่ยมันต้องมีการเราเรียกว่ามันต้อง register สมองเราเนี่ยต้องพร้อมที่จะจำสิ่งนั้นตั้งใจที่จะจำแต่เท่าที่ฟังมาเนี่ยแกน่าจะยุ่งหลายๆอย่างไงอ่าหรือบางทีไปทำงานสายบางทีเนี่ยรีบสแกนหน้าถูกไหมจอดปุ๊บวิ่งลงรถไม่ทันได้จำไม่พร้อมที่จะจำว่าเราจอดชั้นไหน
อืม
ตรงกันข้ามถ้าเราตั้งใจที่จะ register เช่นอืมแค้นนักเมื่อวานเดินหารถอยู่เป็นชั่วโมง
อืม
อ่ะวันเนี้ยฉันจอดปุ๊บฉันยกมือถือขึ้นมาถ่ายเลยว่า อยู่ชั้นไหนเข้าลิฟต์ตรงนี้จอดข้างกับ ตู้ดับเพลิงตรงนี้ปรากฏว่าพอตอนขากลับมาเอารถ
ไม่ต้องดูโทรศัพท์
ไม่ ถูกต้องยิ่งถ้ามีอะไรอ้างอิงนะตอนเวลากี่โมงอยู่ข้างชั้น
อืม อืม
บี หนึ่ง ตู้อะไรอะ
ดับเพลิง
ดับเพลิงอย่างเงี้ยอันนี้เราเรียกว่าพร้อมที่จะ register คุณเคยได้ยินเพลงนั้นไหม อยากจำกับลืมอ่ะขอท่อนหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไม่ได้
ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าร้องเพี้ยนอย่างคุณเนี่ยท่านคิดว่าเจ้าของเพลงเขาฟังไม่ออกแน่นอนว่าเป็นเพลงเขา
คนเรานี้คิดให้ดีก็น่าขำ
อ่ะจะบอกว่าทำไมอยากจำกลับลืมอยากลืมกลับจำ
จะบอกว่า เนื้อเพลงมันก็บอกเนาะอยากจำกับลืมอยากลืมกลับจำเป็นเพราะว่าเขาเสียใจไงโดนคนรักทิ้งไปเขาก็คิดเสียใจวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
ก็คือ register หลายรอบ
มันก็คือ ใช่มันก็คือย้ำวนวนวนจดจำเข้าไปในสมองส่วนที่ทำหน้าที่เก็บความจำเพราะนั้นไม่มีทางลืมกลไกของการจำคนเรามันเป็นประมาณนี้เพราะนั้นเนี่ยไม่แปลกนะที่เราแบบนอนน้อยรีบเร่งมีอะไรให้ทำหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วเราจะจำไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะลืมแบบไหนที่เรียกว่าผิดปกติถูกไหม
อืม ละ อ่า
เวลาเขาลืมเนี่ยเช่นเอาตัวอย่างชัดๆนะเช่นสมมติคุณแม่เอาแกงไปอุ่นในครัวอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ออกมาดูทีวีดูข่าว เราก็ทักท่าน
อืม
แล้วท่านบอกว่าเอ้ยจริงด้วยตายแล้วเดี๋ยวไหม้หมดเลยอันเนี้ยลืมแบบปกติเพราะว่าพอมีคนทักหรือเตือนปุ๊บเป็นไงนึกออกใช่ไหม
ปกติ อืมก็พอจำได้อยู่แหละแต่มันลืมคิดไป
ถูกต้องอ่าแต่ถ้าคนเป็น อัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมไปผิดปกติเลยเนี่ยถึงทักก็บอกว่าไหนแม่ไม่ได้เอาไปอุ่นอุ่นตอนไหน ไม่ได้
ไม่มีอยู่ในช่วงชีวิตเลยความทรงจำนั้น
ไม่มี แบบเนี้ยก็คือ delete ไปหายไปเลยทั้งเหตุการณ์หรือกระทั่งเตือนแล้วอย่างเงี้ยก็จำไม่ได้
ลืมแบบนี้ก็คือผิดปกติ
ผิดปกติสัญญาณเตือนที่สองก็คือหลงนะหลงอะไรได้บ้างเช่นหลงวันอ่ะหลงวันหลงเวลามาคู่กัน
อืม อ่า ยกตัวอย่างเช่นแม่อาบน้ำตอนบ่ายสองพอไปถามว่าทำไมคือเตรียมจะเข้านอนละซึ่งปกติก็ไม่ได้นอนบ่ายสองนะ
เตรียม อ่า อ่าถูกต้อง
อ่า
อย่างนี้แหละทั้งๆที่เราทักแล้วนะแม่นี่มันเพิ่งบ่ายสองทำไมแม่รีบเข้านอนแล้วล่ะบ่ายสองอะไรจะค่ำอยู่แล้วเดี๋ยวอาบน้ำดึกเดี๋ยวไม่สบายเป็นหวัดอย่างงู้นอย่างนี้ก็คือหลงจริงๆแม้มีคนแบบทวนคือคือเตือนหรือโอเรียนเตทให้แล้วก็ยังไม่ได้คิดได้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลานั้นนะอย่างเงี้ยเนาะเห็นนาฬิกาสิบโมงเช้าอย่างเงี้ยแก
อืม อืม อืม
บอกว่าสี่ทุ่มอย่างเงี้ย
อืม
แยกไม่ออกว่าตอนนี้เลขสิบเนี่ยเป็นสี่ทุ่มหรือเป็นสิบโมงกันแน่อันเนี้ยหลงวันหลงเวลาใช่ไหมทีนี้คุณคิดว่าหลงอะไรได้อีก
หลงคน
จำคนไม่ได้
ใช่
ทั้งทั้งที่เป็นคนรู้จักคุ้นเคยต้องบอกว่าต้องหนักระดับหนึ่งก็จะเริ่มจำลูกหลานไม่ได้เริ่มจำคนใกล้ชิดไม่ได้เริ่มจำคนสนิทไม่ได้หรือหรือไม่รู้ว่าคนคนนี้ทำอาชีพอะไรใช่ไหม
อืม
เช่นพระเดินมาอย่างเงี้ยถามว่าคนเนี้ยเป็นใครบอกจะไปรู้เขาเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าหลงคนนะก็คือแยกไม่ออกบอกไม่ได้ทีนี้อันที่สามหลงสถานที่ยกตัวอย่างชัดเจนคือสถานที่นั้นมันมีเอกลักษณ์โดดเด่นเลยเช่น
จริงๆก็ควรต้องรู้เนาะ อืม อืม
สถานปฏิบัติธรรมหรือหรือวัดอย่างเงี้ยแม่ชีพระเดินกันขวักไขว่ใช่ไหม
เพียบ
ถามคุณแม่ปุ๊บคุณแม่ที่เนี้ยที่ไหนรู้ไหมเนี่ยหนูพามาที่ไหนเนี่ย
อืม
จะไปรู้เหรอ
อืม
ใครจะไปรู้ฉันไม่เคยมา อย่างเงี้ยแทนที่จะตอบว่าวัด
อืม
แต่ปรากฏ ไม่รู้แล้ว เนาะหรือตอบผิดไปเลยนะข้อสามเนี่ย
อืม
มารยาทสาม ไม่รู้จักกาลเทศะ
อืม
เป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่า ศูนย์ความจำเนี่ยมันจะอยู่แถวๆเนี้ยบริเวณสมองส่วนหน้านะ
ที่ควบคุมพฤติกรรม
ถูกต้องควบคุมความเหมาะสมอะว่า
อืม
เราอยู่ต่อหน้าสาธารณชนพฤติกรรมไหนควรทำพฤติกรรมไหนห้ามทำนะเรื่องมารยาทเรื่องกาลเทศะพวกเนี้ยพอมันลามมาใช่ไหมความเสื่อมเราบอกว่าสมองขาดเลือดถ้าขาดส่วนนี้ก็จะอาการคล้ายๆกันก็คือจากที่เป็นคนสุภาพเรียบร้อย
อืม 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 อืม
เนาะก็จะอาจจะกลายเป็นคนมารยาททรามนะเช่นพาคุณแม่ไปตลาดอย่างเงี้ยนะ
อืม
เฮ้ยเห็นใครไม่รู้เดินมาไม่รู้จักกันนะไปทักเขาตะโกนทักเขาโอ้โห ทาแก้มแดงยังก็ลูกตำลึงอย่างเงี้ย
อืมก็คือไม่เหมาะสมแหละไม่เหมาะสม
ใช่ไหม ไม่เหมาะสมแล้วพฤติกรรมไม่ได้มารยาทกาลเทศะไม่ใช่เราไม่รู้จักเขาอย่างเงี้ยนะ
อืม
ข้อสี่เนี่ย ก็คือวางของผิดที่ผิดทาง
อืม อืม
นะมาเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งแล้วไม่ใช่ลืมด้วยเช่นรู้นะว่าผักต้องเอาไปไว้ไหน
อืม ตู้เย็น
แต่เอาไปเก็บในตู้เสื้อผ้าตลอด
อืม
เอาของที่มันไม่ควรแช่เย็นไปแช่เย็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งบางทีหยิบติดมือไปวางอันนี้ไม่ผิดปกติถูกไหมฮะแต่เนี่ยมันเกิดเรื่อยๆมันเกิดเรื่อยๆจนจนมันผิด
ผิดสังเกตอืม
ผิดสังเกตข้อห้าก็คือนึกชื่อของไม่ออกอัลไซเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะ naming ไม่ได้นะก็คือเรียกชื่อของไม่ถูกอ่าหยิบปากกาขึ้นมาโอ้โหทุกคนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมปากกาที่เขียนหนังสืออ่ะที่เอาไว้เขียนหนังสืออ่ะเนี่ยอันนี้เรียกว่า
อืม อืม อืม
ภาษาเสียหายนะก็คือ naming ไม่ได้
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นชื่อเรียกที่มันไม่ต้องนึกกันเนาะใช่ไหมอืม
ไม่ต้องนึกคือคือมันเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันยิ่งถ้าคุ้นเคยกับอาชีพเขาอย่างเงี้ยนะมันไม่ต้องนึกแล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้พยายามอ้อมหรือแบบอืมทำท่านึกอันเนี้ยเรียกว่านะเริ่มผิดสังเกตนะเริ่มผิดสังเกตอ่าสิ่งที่เคยทำได้แล้วเป็นทักษะก็คือมีความคอมเพล็กซ์นะแต่ว่าตัวเองอ่ะเคยทำได้ดีมาตลอดยกตัวอย่างเช่นการคิดเงินการทำบัญชีอย่างเงี้ยเนาะเอ่อจากเป็นแชมป์คณิตคิดเร็วใช่ไหม
อืม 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 อืม
แต่วันหนึ่งเอ้ยทอนตังไม่ถูกแล้วไปตลาดก็คือได้ตังทอนมาไม่ครบบ้างเงี้ยแล้วก็เป็นอยู่เรื่อยๆเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม ก็คือที่เดิมเคยดี
ที่เดิมเคยดีแล้วตัวเองก็คือ สอนคนอื่นด้วยซ้ำหรือหรือทำเป็นอาชีพอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งอ่ะทำสิ่งนั้นไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยนะเออ
อืม อืม ก็น่าสงสัย
ข้อเจ็ดเนี่ยก็คือเป็นความนิ่งเฉยอ่ะไม่ยินดียินร้ายกลายเป็นคนแบบหยิ่งฉันแบบหน้านิ่งอย่างเงี้ยนะสมมติมีญาติสนิทน้องสาวอะไรเงี้ยละกันที่คลานตามกันมาโอ้โหลำบากมาด้วยกันอย่างเงี้ยนะ
อืม อืมอืม อืม อืม
อยู่ๆหลานที่เป็นลูกของน้องสาวก็มาบอกคุณป้าคุณแม่เสียแล้วนะ
อืม อืม
เฉย ไม่ร้องไห้แล้วก็ไม่ยินดี
ไม่เศร้าอืม
อ๋อเหรอลูกนะอย่างเงี้ยไม่ใช่ทั้งๆที่เขาสองคนผูกพันกันมากร่วมเป็นร่วมตายกันมาอย่างเงี้ยอันนี้เรียกว่าอพาธีเนาะหรือ
อืม ผิดปกติ อืมอืม ทั้งไม่เสียใจไม่สนุกอ่าไม่อะไรทั้งสิ้น
ไม่ดีใจไม่สนุก อันเนี้ยก็ต้องก็ต้องชวนสงสัยว่าจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า
โอเค อ่ะข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้แกตอบบ้าง
อืม
แกก็เป็นนักศึกษาแพทย์นี่เขาเรียนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เล่นๆนะ
เกี่ยวกับการแก้ปัญหา ก็คนปกติเขาก็จะมีความคิดเป็นเหตุเป็นผลเนาะพอคนเป็นอัลไซเมอร์สมองเสื่อมเนี่ยความคิดเป็นเหตุเป็นผลการแก้ปัญหามันก็จะไม่ค่อยถูกละยกตัวอย่างเช่น
เช่น
คุณป้าขับรถกลับมาถึงบ้านละ
อ่า
ปรากฏว่าลืมกุญแจเข้าบ้านไม่ได้แต่จริงๆลูกอ่ะก็อยู่ไม่ไกลนะ
อืม ก็คือรู้ทั้งรู้ว่าที่ลูกก็มีถูกป่ะ
อืมโทรเรียกแป๊บเดียวก็มาถึงแล้วแหละ
อ่าซึ่งแต่ก่อนก็เคยทำแบบนั้น
อืม ใช่แต่ก็คือแก้ปัญหาไม่ถูกจนสุดท้ายคือทุบทุบกระจกอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วคนปกติเขาไม่ทำอยู่แล้วไง
อ่า อันเนี้ยไม่ปกติ นะอืม
อืมก็ถือว่าไม่ปกติแต่จริงๆมันก็คือมีอาการอีกมากมายเลยเนาะ
แปดข้อเนี้ยนะคืออาการเด่นๆอ่าที่เจอได้บ่อยในคนที่เป็นอัลไซเมอร์
อืม อืม
ถ้าใครสนใจหรือเริ่มเฮ้ยฟังพวกเราแล้วแบบเฮ้ยฉันเป็นนะหรือมีคนใกล้ชิดเป็นนะเริ่มมีอาการแปดข้อหนึ่งในแปดข้อหรือมีหลายๆข้อที่พวกเราบอกเนี่ยเดี๋ยวเรามีแบบทดสอบ
อืม รอบหน้า
ซึ่งเราใช้กันจริงๆนะซึ่งซึ่งคุณหมอทางผู้สูงอายุหรือคุณหมอทางระบบประสาทเนี่ยใช้คัดกรองเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยให้คะแนนเป็นข้อๆดีไหม
เดี๋ยวมาทำด้วยกันรอบหน้า
แล้วก็ให้ตอบด้วยกันนะเนาะแล้วก็จะมาสรุปแปลผลด้วยกันนะว่าคะแนนเข้าเกณฑ์หรือเปล่านะถ้าเข้าเกณฑ์ก็จะได้รีบรีบไปหาผู้เชี่ยวชาญเนาะ
อืม ใช่ หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับความรู้ด้านสุขภาพที่ยังสงสัยเนาะว่าจริงหรือไม่
ช่วยกันนะครับสามารถคอมเมนต์ลงมาได้เลยว่าสงสัยในประเด็นไหนเนาะ
ใช่ เดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าไปอ่านแล้วก็เลือกนะ
เลือกที่เราสนใจจะตอบ
ที่น่าสนใจที่น่าสนใจ
อ๋อนึกว่าที่เราสนใจ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาตอบคำถามในรายการจริงหรือไม่กันนะ สุดท้ายหากคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและ Subscribe เพื่อติดตามพวกเราได้นะครับ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Doctalks